เฮ้ยใครโทรมาอีกวะเนี่ยอ๋อคุณหมอนี่หว่า นี่มันน้อง นี่น้องมีอะไรเหรอคือหนูจะบอกให้นะคะว่ายายอาการหนักมากค่ะหนูต้องเฝ้าดูแลค่ะคือยายนี้นะคะกัดหมอนกระจุยกระจายฉีดผมฉีกผมเล่นค่ะแล้วก็ปายาขว้างทิ้งแล้วก็ทุบกระจกค่ะ ทุบกระจกเลยเหรอน้อง ใช่ค่ะ นี่ค่ะคือคุณยายตอนนี้นะคะคือแบบบ้าบ้าค่ะ แล้วมีพฤติกรรมไหน
อยากคู
นี่น้องน้องน้องอะไรคะพี่ตอนนี้ค่ะ
กูอยากเป็นพวกกิวกูอยากเป็นพวกกิว
ทำไมยายชอบพูดถึงหัวกียูจังเลย
ยังไม่กลับไม่ได้ผมเล่นขนมล่วงลงมา
ไอ้นี่รู้ไหมคะพี่สาวคะ
เกาะเพดานได้ไงเนี่ยเกาะเพดาน
ยายเกาะเพดานค่ะ
นี่เพดานบ้านจะพังแล้วนี่คุณคามาโดอุมารุค่ะช่วยฉันด้วยค่ะบ้านขาดแล้ว
นี่น้อง
พัดลมไม่แล้วคือกัดไปแล้วสิ พัดลมพังอย่างเงี้ย
นี่พี่คะพี่คะ
กูอยากเป็นพวกกิวอยากเป็นพวกกิว
ยายค่ะอาการแบบนี้ค่ะ พี่คะยายอาการแบบนี้ค่ะ
สุดบ้านจะขาดแล้ว กูอยากรู้ว่าอยากเรียนจ้า
พี่
ว้าวว้าวกูอยากเป็นพวกกิวกูอยากเป็นพวกกิว
พี่คะพี่คะ ตอนนี้
กูอยากเป็นพวกกิวกูอยากเป็นพวกกิว
ยาย ก็เคยปีนเพดานค่ะก็ตบเพดานฝ้าระเบิดเลยค่ะ
กูอยากเป็นพวกกิวนะคะ คุณคามาโดอุมารุค่ะ ไม่นะหมอนสักยา กระจกแตก
พี่คะพี่คะหนูขอวางก่อนนะคะ เอ้าวางไปแล้ว ถามจริงเถอะ ที่เกาะเพดานนี่ยายฉันเป็นคนแก่หรือว่าจิ้งจกกันแน่เนี่ย ฉันเล่นคอมต่อนี่แก เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยใครโทรมาอีกวันนี้คุณหมอใช่ปะ มันใครวะน่ะอีกกดรับก็ได้ อะไรนะไม่ได้ยิน อะไรนะฉันไม่ได้ยินอ่ะมึงขึ้นซับให้หน่อยสิ มันเล็กไปเว้ย ใหญ่ไปเว้ยกูจะคุยกับมึงรู้เรื่องไหมเนี่ยเอาวางไปแล้ว ไอ้ขี้หมอนั่นอีกแล้วอ่ะ ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอยจังทำกินอีกดีกว่าหนูว่าวัตถุดิบจะไม่มีไปก่อนดีกว่าต้องรีบไปซื้อกวางตุ้งน้ำมันหอยแล้วตายแล้ว จะไปยังไงดีอ่ะกวางตุ้งน้ำมันหอยไม่กระเป๋าฉัน ไอ้เหี้ยกูจะได้ไปซื้อกวางตุ้งน้ำมันหอยไปเนี่ย กวางตุ้งน้ำมันหอยกวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง ไม่ได้ไปแล้วกวางตุ้งลดราคาเอ้ย มีบอกชอยไหมคะ อ๋อ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอกหน้าด้าน ฮะ ยายนี่คิดจะมาขอกวางตุ้งฉันเลยเหรอ ฉันเดินซื้อเป็นสิบสิบโล กว่าจะไปซื้อมันได้ มีบักชอยไหมคะ ไม่มี มีบักชอยไหมคะ ไม่มี แล้วฉันจะไปหามาได้ที่ไหนล่ะคะมึง มึงไปตาม direction นี้ก็แล้วกันนะคะ กวางตุ้ง กวางตุ้งน้ำมันหอย กวางตุ้งของฉัน เฮ้ย เมื่อกี้อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวก็คนขอกวางตุ้งเอ้ย เฮ้ยแมวน่ารักจังเลยนะจะเก็บไว้เลี้ยงสักตัวเดี๋ยวยายฉันไม่ให้เลี้ยงแมวเอาไงดีวะ ฉัน เฮ้ย นั่นมันอะไรในกระเป๋าฉันอะ เอ๊ะนี่มันรูปที่ฉันเคยถ่ายกับยายแล้วก็น้องนี่นา ข้างบนคือยาย ด้านซ้ายคือน้อง ด้านขวาคือฉัน โอ้โห แต่ละรูปโคตรดีเลย ไปทำกวางตุ้งกินที่บ้าน เอ้ย ฉันว่าฉันแวะซื้อของก็น่าจะดีนะคะ นี่พี่คะแวะซื้อของได้ไหมคะ ซื้ออะไรก็ซื้อมาเลยจ้ะ กินดีกว่าทูน่ากระป๋องหิวพอดี เอ้ย วันนี้คงไม่ได้แดกกวางตุ้งแล้วแหละ ไปได้ค่ะ นี่ก็กลับไปถึงบ้านแล้วคงไม่ได้แดกกวางตุ้งแล้วเพราะกินปลากระป๋องร้านเจ๊สมอยหอยไป เฮ้ย กะว่าจะไปเที่ยวทะเลเงินเก็บได้ไม่พอ ยายก็เป็นโรค เอ๊ะนี่มันรูปอะไรบนโต๊ะฉันวะสีชมพูชมพู เชี่ยเปิดดูดิ เอ๊ะนี่มันอ้าวเหี้ย